ทำร้ายร่างกายจริงครับพี่มันเป็นการทวงหนี้นะครับส่วนเรื่องแฟนเขาเนี่ยอันเนี้ยไร้สาระครับทำร้ายร่างกายจริงครับพี่มันเป็นการทวงหนี้นะครับมันเป็นการทวงหนี้แล้วผมบันดาลโทสะน้องเขาไม่มีทีท่าว่าจะใช้ผมนะครับส่วนเรื่องแฟนเขาเนี่ย อันเนี้ย ไร้สาระครับพี่ มันอธิบายได้อะครับจริงๆผมอธิบายได้เลยนะครับถ้าพี่ต้องการ บทสัมภาษณ์ยาวๆก็ผมอธิบายได้นะครับเริ่มแรกเลยอะครับก็คือประมาณ 200,000 นะครับประมาณ 200,000 แล้วก็ บางทีผมก็ไปซื้อเสื้อเขามาบ้างอะไรมาบ้างนะครับก็หักหนี้ไปเหลือประมาณ 160,000 ครับ
แล้วเขาเคยนัดชำระหนี้เรากี่รอบแล้วครับ
ก็คือรอบแรกเนี่ยเขาขอเลขบัญชีไปเลยวันที่ซื้อนะครับแล้วก็ไม่ได้ชำระพอไม่ได้ชำระเนี่ยผมก็ทวงถามเขาบอกว่า เหมือนขอไปหมุนก่อนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็พอมารอบสองก็ขอเสื้อไปอีกอะไรไปอีกขอเอาไปขายทำทุนขอตั้งตัวขออะไรเงี้ยผมก็ให้ไปรอบที่สองนะรวมสองรอบเนี่ยที่เอาเสื้อไปเนี่ย มันเป็นค่าเสื้อนะครับพี่ไม่ใช่ว่าเงินสดยืมเงินสดนะครับเป็นค่าเสื้อสองรอบเนี่ย คือ 200,000 บาท หลังจากนั้นก็ ขอเลขบัญชีผมเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวอะไรให้อย่างเงี้ย ผมก็รู้แล้วล่ะผมรู้แล้วล่ะว่าน้องเขา น่าจะมีปัญหา แล้วก็มีน้องอีกคนนึงเขาก็ เป็นห่วงผมอะไรเงี้ยว่าผมจำเป็นต้องเอาเงินมาใช้เขาก็ทักไปบอกว่าให้ทางน้องผู้ชายนัดผมมาว่าวันที่เท่าไหร่ เขาก็นัดหมายผมมา ว่าเนี่ยวันที่เท่านี้เดือนนี้ขอเวลา2 เดือนมันก็จะมาตรงกับงานวินเทจบางแสนพอดี
แล้วรอบล่าสุดเนี่ยครับเขาพูด อะไรทำนองไหนครับทำไมพี่ถึงฟิลขาดไปทำร้ายร่างกายเขาครับ
ก็คือพูดแบบ ยังไม่มีตังค์เลยอะไรแบบนี้ครับมัน เราตั้งหวังไว้อะเนาะเราตั้งหวังไว้ว่าเราจะได้เงินคืน ในวันนั้น แล้ว ทำเหมือนว่า ผมง่ายอะไรเงี้ยมันก็โกรธแหละครับพี่
ตอนนั้นที่น้องเขาไปหาตังค์อะครับ แฟนเขาอยู่กับเราอยู่ใช่ไหมครับ
ผมได้บอกเขาเรียบร้อยนะครับบอกเขาบอกว่าถ้าเองเดินทางไปมา คือเรื่องหนี้สินก็ส่วนหนึ่งส่วนเรื่อง ผมโกรธแบบเกลียดโกรธมันไม่ได้โกรธเกลียดพี่นึกออกไหมครับแต่เรื่องหนี้สินนะผมก็อยากได้เงินคืน แต่ว่าเรื่องความเป็นห่วงอะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่ มันไม่ได้เกลียดกันแบบ ฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรอย่างนั้นถูกไหมฮะมันก็แค่ ไปหาเงินมานะ เองขับรถดีผมยังบอกเลยเองก็ขับรถดีแล้วกันเองไหวหรือเปล่าเนี่ยผมถามเขาตลอดนะว่าเองโอเคไหมที่พี่ทำร้ายร่างกายเองอะถ้าเกิดเองไม่โอเคไปแจ้งความแจ้งอะไรได้นะผมไม่ได้แบบ โห มัดแขนมัดขาอะไรมันไม่มีอะไรรุนแรง ไม่รู้ว่าถามแต่ปกติก็เองอาบนะเองอาบก่อนเลยเดี๋ยวพี่กินกาแฟก่อนอะไรเงี้ยแฟนผมก็อยู่ ครอบครัวผมก็อยู่ก็มีคนอื่นอยู่ ไม่มีใครเห็นเลยว่าโอ้ร้องแบบ ดิ้นจะหนีออกไปโดนทำร้ายไม่มีครับปกติยังนั่งหัวเราะกับผมอยู่เลย ครับ
แล้วเราคาดว่าที่เขา ไปแจ้งความไป ทำอะไรเงี้ยครับ คิดว่าเขาทำเพื่ออะไรครับ
โกรธแค้น โกรธแค้นน่าจะโกรธแค้นก็ อาจจะไม่เคยมีใครทำร้ายแฟนเขาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ครับอาจจะ ก็โกรธแค้นเป็นผมผมก็แค้นนะผมก็ต้อง อยาก ทำอะไรให้ผมเสียหายสักเรื่องนึงอย่างเงี้ยครับถ้าว่าแค่เรื่องชกต่อยทวงหนี้กันผมคิดว่า ก็อาจจะไม่สาสมใจเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง กล่าวหาผมแบบนี้มันยังไงสังคมก็ต้องด่าผมอยู่แล้วถูกไหมครับพี่ สังคมก็คงด่าผมไม่ใช่คงอะก็คือผมก็โดนด่าไปแล้วล่ะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ